สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวเด้อค่ะ เป็นคลิปจาก fc ทางบ้านเพิ่นส่งมา พิกัดก็อยู่บ้านยางลุ่ม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เพิ่นก็มีงัวแม่ลูกชาโลเล่เนาะค่ะ มาเปิดราคาอยู่โคมหนึ่ง แม่ตัวนี้ท้ายเพิ่นสูงอยู่ร้อยยี่สิบห้าบวกเด้อค่ะ ส่วนลูกเพิ่นก็เป็นตัวแม่เด้อค่ะ อายุได้สองเดือนละค่ะลูกเพิ่น ชาโลเล่แม่ลูกค่ะ แม่ลูกโคมนี่เพิ่นก็ฮ้องอยู่ที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ ราคาก็ต่อรองได้เด้อค่ะ แม่สูงร้อยยี่สิบห้าเด้อค่ะ ร้อยยี่สิบห้าบวก ส่วนลูกก็เป็นตัวแม่เด้อค่ะ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ถ้าแม่นมีหยังสงสัยอยากถามหยังเพิ่มเติมก็โทรไปถามกับเจ้าของเพิ่นได้เด้อค่ะ สนใจก็ฟ้าวโทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ หรือว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็ไปเบิ่งตัวจริงอยู่เรือนเพิ่นเนาะค่ะ ไปเบิ่งก่อนซื้อ ไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดตัวจริง สนใจโทรไปหาเลยค่ะ คุณฟิล์ม เบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์หกสี่ หกศูนย์สี่ เก้าสองสามห้า พิกัดก็อยู่บ้านยางลุ่ม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ